ท่านผู้ชมสามารถต่อให้ใครก็ได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าพรบเขาคุ้มครองคนที่ใช้รถเขาไม่ได้คุ้มครองคนที่ไปซื้อพรบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากต่อให้ใครก็ได้ขอให้แต่มีเงินและก็มีข้อมูลรถของเขานะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปต่อภาษีรถยนต์กันนะครับนี่อย่างนี้ก่อนที่เราจะไปต่อภาษีรถยนต์ได้ท่านผู้ชมก็ต้องมีพรบก่อนนะครับมีพรบถึงจะต่อภาษีได้นะครับโอเคอันนี้ในกรณีที่รถของท่านผู้ชมไม่เกิน7ปีนะครับสำหรับรถยนต์ถ้าเกิดว่ารถยนต์ของใครเกิน7ปีท่านผู้ชมต้องไปทำการตรวจสภาพรถที่ตรอก่อนนะครับนี่หลังจากตรวจเสร็จท่านผู้ชมก็จะได้ใบอย่างนี้มา เมื่อมีใบอย่างนี้แล้วหมายความว่ายังไงหมายความว่าตรอเขาก็ส่งข้อมูลไปที่กรมขนส่งทางบกกรมขนส่งทางบกก็จะอนุญาตให้เราทำการต่อออนไลน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อผ่านเว็บไซต์ผ่านแอปพลิเคชันหรือผ่าน 7-Eleven ท่านผู้ชมก็สามารถต่อได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าไปต่อถ้าเกิดว่าไปตรวจ สภาพรถแล้วเนาะซึ่งการไปตรวจสภาพรถของผมผมก็เสียอยู่ที่200 บาทเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วทีนี้ ไปต่อพรบกันนะครับซึ่งตัวพรบท่านผู้ชมสามารถซื้อที่ไหนก็ได้นะครับผ่าน เว็บไซต์ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อผ่านเว็บไซต์ของกรมขนส่งทางบกเองเนี่ยมันต้องใช้บัตรในการชำระซึ่งถ้าใครไม่คล่องมันก็จะยุ่งยากหน่อยเนาะอันนี้บอกไว้ก่อนแต่ผมซื้อสำเร็จแล้ว โอเคเอกสารที่ใช้ต่อพรบนะครับอย่าลืมนะครับถ้า รายการจดทะเบียนนะครับเป็นตัวสำเนาเนาะท่านผู้ชมมีรายการจดทะเบียนนะครับท่านผู้ชมสามารถต่อให้ใครก็ได้นะครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าพรบเขาคุ้มครองคนที่ใช้รถเขาไม่ได้คุ้มครองคนที่ไปซื้อพรบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากต่อให้ใครก็ได้ขอให้แต่มีเงินและก็มีข้อมูลรถของเขานะครับ โอเค ไปต่อกันนะครับ วันนี้จะนำเสนอผ่านโทรศัพท์มือถือด้วยแล้วก็ผ่านคอมพิวเตอร์ด้วยซึ่งขั้นแรกผมขอพาท่านผู้ชมที่ใช้มือถือเข้าไปก่อนแล้วหลังจากนั้นผมจะสวิงไปใช้คอมพิวเตอร์นะครับมันจะได้เป็นจอใหญ่ท่านผู้ชมจะได้เข้าใจเนาะผมจะได้อธิบายง่ายขึ้นด้วยเนาะ ท่านผู้ชมเห็นก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมเนาะกดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่ากรมขนส่งทางบกนะครับ พิมพ์เข้าไปเนี่ยจะอยู่ด้านบนเลยดูตามลูกศรผมไปนะปึ้งอย่างนี้นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ จะมาเจอหน้าอย่างนี้เลื่อนเลื่อนไปนะครับจะมีหัวข้อที่เขียนว่าบริการผ่านอินเทอร์เน็ตดูดีๆมันค่อนข้างที่จะ ลึกลับหน่อยเนาะปึ้งอย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปนะครับ นี่บริษัทประกันส่ง message มา ชำระภาษีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับกดไปเข้าไป นี่นะครับตรงนี้คือหน้าที่ กรมขนส่งทางบกที่เราจะกำลังจะเข้าไปต่อภาษีนั่นเองนะครับเป็น เว็บไซต์ของเขาเลยเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อความที่เทเวศเขาส่งมาหน่อย นะครับ เขาบอกว่าผมได้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนาะจ่ายแล้วเมื่อกี้จ่ายยากอยู่ก็1,000 บาท กลับ มาต่อเราจะเข้าไปต่อภาษีเนาะ เราก็ทำการลงทะเบียนสมัครสมาชิกใหม่นะครับขยายมันใหญ่หน่อยถ้าใครทำผ่านโทรศัพท์นะครับกดไปที่สมัครสมาชิกใหม่เนี่ย ท่านผู้ชมมีหน้าที่กรอกข้อมูลตรงนี้ให้หมดตามที่เขาให้กรอกนะครับท่านผู้ชมไม่ต้อง ห่วงว่าทำไมต้องกรอกเยอะขนาดนี้ไม่ต้องห่วงครับพอกรอกไปปุ๊บเขาจะดึงข้อมูลตรงนี้แหละเมื่อเราเข้าไปต่อเนี่ยข้อมูลบางส่วนเขาจะดึงจากข้อมูลตรงนี้แหละไปใส่เราก็ไม่ต้องกรอกอีกต่อไปนะครับโอเคกรอกนะครับตั้ง password ตั้ง <coughs> user ให้เรียบร้อย โอเค จากนั้นหลังจากสมัครสมาชิกใหม่แล้วเนาะท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ user password login เลยนะครับ เข้าสู่ระบบ นี่ก็จะมีชื่อของเรามาเลยทีนี้ก็กดเข้าไปที่ชำระภาษีประจำปี แล้วก็กดไปที่ชำระภาษีประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตปึ้งอย่างนี้นี่มาเหมือนกันนะครับโอเคจบแค่นี้ก่อนสำหรับมือถือทีนี้จะสวิงไปใช้ตัวใหญ่แล้วนะครับจะสวิงไปใช้คอมพิวเตอร์แล้วมันอธิบายง่ายกว่า ปึ้งหน้าจอเรามาแล้วนะครับท่านผู้ชมพิมพ์เข้าไปว่ากรมขนส่งทางบกนะครับจากนั้นกดเข้าไปที่กรมขนส่งทางบกเข้าสู่เว็บไซต์ไปเร็วๆเลยนะ จากนั้นกดเข้าไปที่บริการผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็หาหัวข้อที่เขียนว่าชำระภาษีผ่านอินเทอร์เน็ต นี่นะครับ แล้วก็ login เนาะของผม login แล้วก็ขึ้นชื่อผมเรียบร้อยจากนั้นกดเข้าไปที่ชำระภาษีประจำปี แล้วก็กดเข้าไปที่ชำระภาษีรถประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับด้านล่างจะเป็นการตรวจสอบ เรายังไม่ได้ชำระ เราก็ตรวจสอบไม่ได้นะครับกดไปที่ชำระ จากนั้นนะครับหน้านี้ท่านผู้ชมยังไม่ต้องตกใจว่าทำไมของผมมี1 2 3 4แล้ว คือตรงนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเพิ่มเข้าไปมันจะวิ่งมาด้านล่างนะครับเพิ่มข้อมูลรถนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะง่ายในการต่อครั้งต่อไปนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลงตรงนี้ก็จะไม่ขึ้นท่านผู้ชมก็ต่อไม่ได้เนาะท่านผู้ชมกดเข้าไปที่ลงทะเบียนรถตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไปตามที่เขาให้พิมพ์เนี่ยนะครับประเภทรถก็จะมีให้เลือกตั้งแต่รถยนต์และก็รถจักรยานยนต์เลยนะครับในเว็บไซต์นี้สามารถต่อได้หมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็พิมพ์เข้าไปพิมพ์เข้าไปพอพิมพ์เข้าไปเสร็จกดบันทึกนะครับข้อมูลจะวิ่งมาด้านล่างท่านผู้ชมมีหน้าที่เลือกเอานะครับทีนี้ว่าจะต่อของคันไหนนั่นเองนะครับ อย่างของผมต่อรถยนต์เนาะ มีตัวนี้เลยแล้วกด ยื่นภาษีแล้วกดยอมรับนะครับ นี่นะครับ ข้อมูลรถของเราก็จะมาเลยวันสิ้นอายุภาษีของเราก็จะโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนข้อมูลถัดมาก็จะเป็นข้อมูลพรบอย่างที่ผมได้บอกนะครับถ้าเกิดว่าใครมีพรบแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ติ๊กไปที่มีแล้ว นี่ เขาจะบอกว่าข้อมูลพรบที่ท่านระบุตรวจสอบเป็นหลักฐานทางกฎหมาย ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่เราดำเนินการต่อ จากนั้นเขาจะมีให้เรากรอกนะครับว่าชื่อบริษัทอะไรนะครับแล้วก็เลขกรมธรรม์อะไรแล้วก็วันสิ้นสุดอย่างที่ผมได้บอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีพรบข้างนอกเนี่ยมันจะง่ายกรอกแค่นี้พอ ถ้าเกิดไม่มีล่ะไม่มีท่านผู้ชมซื้อในนี้ก็ได้นะครับกดได้เข้าไปอย่างนี้ นี่ก็จะมีให้เราเลือกนะครับซึ่งเขามีให้เราเลือก2บริษัทนั่นก็คือบริษัทเทเวศประกันภัยและก็บริษัทวิทยาประกันภัยซึ่งการซื้อที่นี่นะครับท่านผู้ชมต้องชำระผ่านบัตรนะครับทั้ง2บริษัทเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็ทำนานผมก็เลยตัดสินใจไม่เอาลงไปในคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปดูกันเองแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้จ่ายผ่านบัตรอย่างนี้เป็นมันก็ไม่ยากนะครับ บัตรอย่างนี้คือบัตรอะไรก็คือบัตรเดบิตนะครับบัตรเดบิต ก็คือเหมือนบัตร ATM เนี่ยเอาไว้กดเงินให้เรามีเงินในบัญชีตัวนี้ก่อนเราถึงกดเงินได้ประมาณนี้ไม่ใช่บัตรเครดิตนะบัตรเดบิตบัตร ATM แหละ โอเคในหัวข้อนี้นะครับใครยังไม่มีกดตรงนี้เนาะแล้วก็เลือกซื้อพรบ เลือกบริษัทก่อน แล้วก็เลือกซื้อพรบออนไลน์นะครับกดไปเข้าไปแล้วเขาจะพาท่านผู้ชมไปซื้อเองนะครับของผมซื้อเรียบร้อยแล้วรถเก๋งของผมเมื่อกี้600กว่าบาทนะครับ ผมกดเข้าไปที่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม เขาจะถามว่าบริษัทอะไรนะครับซื้อของผมเป็นบริษัทเทเวศนั้นที่ผมซื้อเมื่อกี้ เทเวศประกันภัย
นะครับหน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลพรบที่เราได้มาทำการกรอกเข้าไปให้ครบนะครับจากนั้นก็กดตาม ลูกศรของผมเนาะจากนั้นก็จะเป็นข้อมูลรอรับป้ายภาษีของเรานะครับดูดีๆนะครับจากนั้นก็กดไปชำระเงินครับนี่หน้านี้คือการชำระเงินนะครับวันนี้เลือกเป็นการชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเพราะเขามีให้เลือก3ที่นะครับอันนี้จะเป็นที่สะดวกที่สุดเพราะข้างบนชำระผ่านธนาคารนะครับซึ่งมีให้เลือกน้อยมากก็คือธนาคารกรุงไทยและก็ธนาคาร UOB นะครับและอีกอย่างไม่ได้ทำผ่านแอปพลิเคชันนะครับเป็น กรุงไทยเน็ตแบงค์เนาะมันก็ยากก็เลยเลือกเป็นวิธีนี้นะครับจากนั้นก็นำบิลตัวนี้ไปจ่ายที่ 7-Eleven นะครับ สำหรับการไปจ่ายที่ 7-Eleven ก็มีค่าบริการอยู่ที่20 บาทเนาะจากเดิมของเราค่าภาษีอยู่ที่864 บาทบวก20 ก็จะเป็น884 บาทนะครับที่เสียที่เซเว่นเมื่อกี้เฉพาะป้ายภาษีเนาะทีนี้เรามาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั้งแต่ตรวจสภาพรถต่อพรบแล้วก็ต่อภาษีเนาะ โอเคนะครับสำหรับป้ายภาษีของเราอยู่ที่ 164 บาทนะครับพรบ625 บาท แล้วก็ค่าตรวจสภาพรถ 200 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าบริการที่เซเว่นอีก 20 บาทเนาะรวมแล้วเป็นนะครับ 1,709 บาทนะครับท่านผู้ชมสำหรับเคสนี้ทีนี้เราก็มารอดูนะครับว่ากี่วันจะได้ไปเอกสารเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดู แล้วก็จะมาบอกวิธีการตรวจสอบด้วยนะครับ ว่าตอนนี้สถานะเราอยู่ที่สถานะไหนเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ